สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงานไฮเกรดจีนนะครับ วันนี้ก็จะมาลองยาตัวนี้ให้เพื่อนๆชมเป็นไกด์เพื่อนก่อนละกันนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็คืองานของค่าย JMS นะครับ Zeta Gundam นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับจะมา unbox แกะกล่องส่องแผงเพื่อนชมก่อนละกันนะครับว่าในกล่องนี้นะครับมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู box art กันก่อนนะครับ box art เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของ JMS เลยนะครับก็จะเป็นกล่องที่มันเป็นสีด้านๆนะนะนะครับสีด้านๆนะแต่ว่าก็จะแปลกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ รูป box art ของตัวหุ่นเนี่ย มันจะมีมันจะทำสีมาให้ด้วย <laughs> นี่มีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้ JMS นะครับ Zeta นั่นเองนะครับผมก็ กล่องดูจะมีสีสันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ผม pre-order มาจากฝั่งพี่จีนนะครับผมแล้วก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ ประมาณเกือบสามร้อยเหมือนกันนะประมาณสามร้อยเหมือนกันนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบนะได้โค้ดลดนะครับ อืมกล่องก็ ยับเยินนิดนึงนะครับตาม <laughs> ตามการขนส่งนะนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงเจ้า Zeta Gundam งานของค่าย JMS ตัวนี้พร้อมกันเลยครับ เราเปิดกล่องไปพร้อมกันเลยเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่า หลังจากที่เปิดกล่องนะครับเออกล่องมันก็ยับเยินนะนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันบ้างนะครับมันจะให้มากี่ถุงเดี๋ยวนับถุงกันก่อนนะ หนึ่งถุงนะครับ สอง สองถุงเลยนะครับสองถุงใหญ่ๆนะครับไอ้ถุงที่สองเนี่ยคือยัดมา ยัดมาเลยยัดมานะครับถุงนี้ก็คือ เป็นในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็มีดีคอน้ำมาให้ด้วยนะครับ อ่ะจากนั้นในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับของตัว JMS คู่มือก็จะเป็นเล่มเล็กๆธรรมดานะครับเป็นแผ่นพับนะตัวนี้ก็จะมีระบุนะครับ JMS นะครับด้านในนะครับมีภาพสีอยู่นะครับผม อ่ะมันมีตัวแรกที่เขาออกมานะครับงานของค่าย JMS ตัวแรกๆเนี่ยที่เป็น Zeta Gundam สีขาวสีม่วงนะนะครับมีมาให้ด้วยนะครับผมมีมีมีภาพมาโชว์ให้ด้วยนะเอ่อการติดดีคง decal อะไรพวกนี้นะครับ ด้านการประกอบน่าจะเหมือนกันนะครับต่างกันแค่คู่สีเท่านั้นนะครับสำหรับตัวเซต้าตัวนี้นะครับมีมีภาพสีมาให้ด้านในนะครับ ที่เหลือก็เป็นด้านการประกอบทั่วๆไปนะครับผม เดี๋ยวเรามานับแผงกันสักหน่อยนะครับจากคู่มือนะนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแผงมีสิบแผงก็กลางๆนะครับไม่เยอะมากนะครับ อืมอันนี้ในส่วนของคู่มือนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแผง ต่างๆนะครับแต่ละถุงกันเลยครับ อันนี้ถุงแรก นะครับถุงแรกเนี่ยก็ อันนี้ค่อนข้างที่จะยัดมานะของ JMS เนี่ยเขาจัดเรียงถุงเรียงอะไรไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเวลายัดชิ้นงานมาเขาจะยัดมาถุงเดียวเลย ต่างจากของค่ายสตาร์นะครับแต่เนื้องานของ JMS เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ระดับ top top ของงาน high grade นะงานก๊อป high grade จีนนะครับสตาร์เนี่ยเขาจะแยกถุงมาค่อนข้างที่จะดีนะนะครับงานก็จะไม่ค่อยขูดขีดกันเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคไปดูกันทีละแผงเลยนะครับ แผงแรกนะครับที่มีมาให้จะเป็นแผงสีเทานะครับอาจจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่ เป็นโครงด้านในนะครับด้าน detail ต่างๆก็ยังคมดีอยู่นะครับเนื้อพลาสติกค่อนข้างแข็งดีนะ อืมแข็งดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อของแผง runner นะครับจุดเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกลางๆนะเป็น undergate ด้วยนะครับ อืม อันนี้คือแผงแรกนะครับแผง อี สอง นะครับ แผงที่สองนะครับในส่วนของสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นสีโทนหลักเหมือนกันนะครับของ ตัว Zeta Gundam นะครับ ลายร่องก็ยังจัดว่าคมดีอยู่นะครับ แต่ก็ยังมี รอยคลื่นพลาสติกนะที่เขาฉีดงานมานะครับก็ยังมองเห็นมองเห็นอยู่นะครับ ลายร่องคมลายร่องคมนะครับแล้วก็เป็น undergate ด้วยนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ในส่วนของแผงสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยอลองดูตรงส้นเท้าของเขา เนี่ยก็ถือว่าคมดีนะครับก็ยัง รักษาคุณภาพมาตรฐานของ JMS ได้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีเตรียมจะออกหนึ่งต่อร้อยนะหนึ่งต่อร้อยที่เป็น Full Mechanic นะครับของ Gundam Aerial นะ JMS นะครับราคาเจ็ดร้อยบาทผมก็เดี๋ยวนอกเรื่องก่อนนิดนึงนะครับราคาเจ็ดร้อย ผมก็ว่ามันก็ถูกมันก็ถูกมันก็น่าเอามาลองกันเดี๋ยวผม ถ้ามันเปิด pre มาเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นไกด์ลองให้เพื่อนๆชม ละกันนะครับเพราะว่าผมมีความช้ำใจกับตัวงานแท้ของบันไดอยู่นะ ผมเคยทำคลิปไว้นานแล้วนะครับสำหรับ งานแท้ของบันไดที่เป็น Full Mechanic นะครับ หนึ่งต่อร้อย Full Mechanic Gundam Aerial นะครับตอนนั้นผม pre-order ไปสามรอบ โดนตัดออเดอร์ทั้งสามรอบนะครับสำหรับตัว Gundam Aerial นะนะครับ รอบแรกรู้สึกจะเปิด pre ที่ประมาณประมาณพันพันร้อยนี่แหละนะครับประมาณพันร้อยก็โดนตัดออเดอร์อ่ะโอเคไม่ได้ซีเรียสนะครับและทีนี้ก็ เปิด pre-order อีกรอบสองนะครับก็ pre-order ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็โดนตัดอีก นะครับรอบสามนะครับก็โดนตัดอีก นะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงโดนตัดออเดอร์ทั้งที่ผมก็ pre ไป แทบจะเป็นออเดอร์แรกๆด้วยนะ นะครับแต่ทีนี้มาดูตามท้องตลาดนะครับตามหน้าร้านนะครับ คือมีของแต่ราคามัน up ไปช่วงนั้นก็คือแบบราคาเขาจะปั่นมากนะสำหรับกันดั้ม Aerial Full Mechanic นะครับ ปั่นมากนะครับ คน pre-order โดนตัด แต่ของหน้าร้านมีนะครับ คนไม่ได้ pre ก็ได้เล่นนะครับ คน pre-order ก็เสียอารมณ์ไป ตอนนั้นผมก็โอ้โหแม่งเซ็งเลยไม่เล่นก็ได้วะอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้ามันเป็นอ่าออกมานะครับของ JMS เดี๋ยวผมมาลองให้เพื่อนชมละกันนะครับอ่ะมาดูในส่วนของงานเซต้าของเราต่อนะครับผม นี่ ลายร่องดีลายร่องดีนะครับยังยังยังคงคุณภาพของตัว JMS ได้อยู่นะครับเป็น undergate ซะเยอะเหมือนกันนะสามแผงคือ undergate แทบทั้งหมดเลยนะครับ อ่า อืม สติกเกอร์เยอะนะครับผมอันนี้ผม เริ่มไม่โอเคแล้วสติกเกอร์มันเยอะนะครับ อืม เนี่ย สีแดงเพียบเลยนะครับผมอาจจะไม่ติดนะนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับงาน high grade จีนนะครับคือเขาแถม decal น้ำมาให้นะครับแต่ว่าเขายัดงานมานะครับ decal ก็แบบยับนิดนึง นะครับอืมอืมอืม แต่คุณภาพก็เท่าที่เคยประกอบมาของ JMS นะครับที่แถม decal น้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอันนี้แถมมาก็โอเคนะหนึ่งแผ่นนะครับ มี Action Base มาให้ด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับเป็นสไตล์ของ JMS นะครับก็จะเป็น Action Base ใสๆแบบนี้นะครับ Mini Action Base เล็กๆนะครับ มีมาให้หนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกของ Beam Saber นะอันนี้ก็มีมาให้หนึ่งแผงเออหนึ่งแผงนะครับนี่ ก็ใสๆอยู่เหมือนกันนะครับมีความขุ่นนิดๆนะครับอืมอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม มีชิ้น พี ซี มาให้ หนึ่งแผงเล็กๆนะครับ นี่อันนี้ก็ ก็นิ่มดีนะจุดขยับน่าจะโอเคนะครับอืมอืม ในส่วนของแผงสีเหลืองนะครับที่มีมาให้เนี่ยตัวนี้ก็เป็นส่วนของเขาของเขานะครับ ก็เล็กและคมดีนะครับเนื้อพลาสติกเนื้อสัมผัสต่างๆก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับอันนี้ในส่วนของแผงคอของเขานะครับผม สำหรับตัวเซต้าตัวนี้ก็สามารถแปลงร่างเป็น เป็น Mobile Armor ได้นะอืมโอเคนะครับอันนี้เป็นหน้า เอ่ออะไรนะดวงตาของเขานะครับดวงตาของเขานะครับ อันนี้ถุงแรกนะครับหมดแล้วนะครับผมทีนี้ไปดูแบบ ชุดใหญ่กันนะครับแผงชุดใหญ่เลยนะครับผม อันนี้คือถุงใหญ่เลยนะครับถุงใหญ่เลยนะฮะ เขายัดมา จัดแน่นจัดเต็มนะครับเป็นในส่วนของแผงใหญ่นะเป็นแผงสีน้ำเงินแล้วก็แผงสีขาวที่เป็นชุดเกราะหลักๆนะครับของทาง Zeta Gundam นะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นนี้กันก่อนนะครับอันนี้จะเป็น อันนี้ไม่เหลืองนะออกจะดูส้มๆนิดนึงนะครับสำหรับแผง A ตัวนี้นะครับ อ่าไม่เหมือนแผงเมื่อกี้นะแผงเมื่อกี้เป็นสีเหลืองนะตัวนี้ออกเป็นสีส้มๆนะครับผม อืมอืมอืม เนื้อสัมผัสดีลายร่องดีนะครับ เป็น undergate นะครับผมอืมโอเคโอเคนะครับ ก็ยังถือว่าไว้ใจได้นะครับสำหรับงานของค่าย JMS นะครับ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของแผงสีขาวนะครับ ลายร่องก็เล็กและคมดีนะครับนี่นี่ ตัดเส้นก็โอเคนะตัดเส้นน่าจะวิ่งได้ดีนะครับผม นี่ ในส่วนที่เป็นลายเส้นเองในส่วนที่เป็นเหลี่ยมมุมต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีนะครับเนื้อสัมผัสก็ดีด้วยนะครับในส่วนของสีขาวนะ ส่วนใหญ่เป็น undergate นะครับอาจจะเสียเวลาในการประกอบนิดนึงก็โอเคนะจะได้งานที่ออกมาดูดีนะครับ นี่อ่ะลองดูในนี้นะครับในส่วนของ สีขาวนะครับอันนี้ผมว่ามันเส้นใหญ่ไปไหม ไม่รู้ว่ามันอัพ detail อะไรมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเทียบกับงานที่มันเป็นงานแท้นะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่ บางจุดก็ผมก็มองว่าเส้นใหญ่เหมือนกันนะเส้นใหญ่ไปจุดที่มันเส้นเล็กก็มีนะครับเส้นใหญ่ก็มีนะครับ อืมเนี่ย เป็น undergate บ้างบางส่วนนะครับผม มีทั้ง undergate ทั้งไม่ undergate นะครับ อันนี้ในส่วนของแผงสีขาวนะเนื้อสัมผัสโอเคนะครับลายร่องก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับแต่ก็มีบางบางจุดที่มันลายร่องมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของแผงสีน้ำเงินนะครับ ปืนต่างๆอาวุธต่างๆของเขานะฮะ น่าจะดีน่าจะดีนะ อันนี้ในส่วนของปีกนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันสำหรับในส่วนของปีกสีดำนะครับ ลายร่องค่อนข้างโอเคนะครับนี่ มีมาครบๆเลยนะครับที่บอกว่าสำคัญก็คือถ้าเป็นสีดำเนี่ยถ้ามันทำสีพลาสติกฉีดพลาสติกออกมาไม่ดีมันก็จะมีรอยมีรอยคลื่นรอยอะไรพวกนั้นนะครับที่เราจะสามารถมองเห็นได้นะครับแต่ว่า ตัวนี้เท่าที่ดูเนี่ยคือมองแทบไม่ค่อยเห็นนะ อืมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับเศษขี้พลาสติกต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยนะครับเป็น undergate ด้วยนะครับผมอืมอืม อันนี้ในส่วนของแผงสีเทานะครับสุดท้ายแล้วนะเนี่ย นะครับ นี่ในส่วนของแผง อี สอง นะครับสีเทาข้อตรงข้อต่อต่างๆนะครับ มี แผง พี ซี มาเล็กๆนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับผมก็ตามจุดขยับน่าจะเป็นจุดขยับหลักๆของเขานะครับก็ยังเป็นแผง พี ซี อยู่นะครับก็อาจจะต้องมารอดูนะว่ามันจะมันจะหลวมหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับงานของค่าย JMS ตัวนี้นะครับ Zeta Gundam นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับของ Zeta Gundam เนี่ย นะครับได้มาจากทางฝั่งพี่จีนนะครับราคาสองร้อยแปดสิบ บาท สองร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับก็ pre-order อยู่ที่ประมาณเจ็ดวันนะก็ของมาถึงไวอยู่นะครับสภาพกล่องก็ เยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สินค้าด้านในก็ปลอดภัยดีนะครับ ในส่วนของ ลายร่องต่างๆนะครับของตัวงานเนี่ยถือว่ายังได้คุณภาพของ JMS อยู่นะครับผมแล้วก็เส้นต่างๆก็มีเล็กคมดีนะครับมีเส้นใหญ่บ้างเส้นเล็กบ้างนะครับก็น่าจะเป็นในในส่วนของความจงใจของเขาด้วยแหละนะครับเส้นที่มัน ที่มันใหญ่ก็น่าจะเป็น detail ของตัวเซต้านั่นแหละนะครับ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีอัพ detail มาบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปเทียบกับงานแท้ดูนะครับเนื้อพลาสติกดีอยู่นะครับก็ยังดีอยู่ในส่วนของสีดำเองนะครับอย่างที่บอกนะครับเขาฉีดออกมาได้ดีนะ อืมไม่ได้มี รอยคลื่นอะไรให้เห็นนะครับที่เป็นเป็นสีที่แบบเป็นคลื่นๆที่มันเกิดจากการฉีดพลาสติกสีเข้มออกมานะครับก็ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับแล้วในกล่องนี้นะครับก็มีดีคอน้ำแถมมาให้ด้วยนะครับผมอืมอืม ยังไงนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ก็แกะกล่องสองแผงเนี่ยความรู้สึกแรกก็คือถือว่ายัง ยังโอเคนะครับยังได้คุณภาพสำหรับงานของค่าย JMS อยู่นะครับผมถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับเบื้องต้นแกะกล่องสองแผงออกมาเนี่ย ยัง ยังรู้สึกดีอยู่นะครับยังรู้สึกดีอยู่นะส่วนของการประกอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ top comment แล้วก็ description นะครับยังไงก็ ไปตามกันได้ไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาดูคลิปรีวิวก่อนก็ได้นะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาประกอบอีกนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับผมต่อตัว Luminous Crystal Body เสร็จไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับก็ ไปตามย้อนดูกันก่อนได้นะครับสำหรับงานของค่ายซิงดองนะครับ Unicorn Gundam Luminous Crystal Body นะครับตอนนั้นถือว่าโอเคนะงานค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้ดึกแล้วนะครับกำลังจะไปนอนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ